ครับผมนายกฤษดาธาราวุฒินะครับกำนันตำบลวังหงส์นะครับ ซึ่งหลังจากที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแพร่ ได้นำการโครงสร้าง นะครับเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลวังหงส์ เพื่อให้ผู้นำชุมชนน่ะ เกิดความรู้ที่จะนำความรู้ไปพัฒนาชุมชน ภายใต้แนวคิดแนวปฏิบัตินะครับ หนึ่งหมู่บ้านเนี่ยสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป็นแกนนำในการทำให้ชุมชน เข้มแข็ง สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน สร้างความสามัคคีของชุมชน และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร มีภูมิคุ้มกัน และสิ่งแวดล้อม ที่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีผลจากการขับเคลื่อนของผู้นำ มีการเปลี่ยนแปลงที่ได้ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านให้มีความเจริญนะ มีการปลูกผักปลอดสารพิษ อย่างน้อยในครัวเรือนเนี่ยมี 10 ชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และมีผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเอง และสามารถนำไปจำหน่ายได้ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และมีการขยายผลการพัฒนาไปยัง ศาสนสถาน ได้แก่วัดวังหงส์ใต้ ซึ่งได้ส่งเสริมการปลูกผัก ความมั่นคงทางอาหาร และยังเป็นต้นแบบได้ และผลักดันขยายผลการปลูกผัก สู่ชุมชนของเราได้ นะครับ โดยของการ โครงการผู้นำเปลี่ยนแปลงตำบลวังหงส์เนี่ยทำให้ตำบลวังหงส์ มีความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งในตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ได้กลับมาระบาด ซึ่งอาจจะมีการปิดหมู่บ้านก็ได้ แต่ตำบลวังหงส์ของเราก็สามารถอยู่ได้โดยมีพืชผักสวนครัว มีด้านเศรษฐกิจพอเพียง ใช้อยู่นะครับ